เจ้าของเรื่องในวันนี้เขาชื่อว่าคุณวิทย์นะครับ ปีนี้นะคุณวิทย์เขาอายุสามสิบปีแล้ว หลังจากที่เขาเลิกกับแฟนคนล่าสุด ตัวเขาก็ใช้ชีวิตแบบโสดๆมาห้าปีเต็ม ยอมรับเลยครับว่ารู้สึกเหงาบ้าง แต่ที่ผ่านมาคุณวิทย์ก็ยังไม่เคยเจอใครที่รู้สึกว่าใช่จริงๆ เลยยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่กับใครทั้งนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งตัวเขากำลังเล่นมือถือแล้วก็เลื่อนดูฟีดบน Facebook ตามปกติ สายตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับโปรไฟล์ของผู้หญิงคนหนึ่ง โปรไฟล์ที่ว่านี้ Facebook แนะนำมานะครับ เป็นผู้หญิงคนที่มีเพื่อนร่วมกันเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้น และคุณวิทย์เองก็ไม่เคยรู้จักกับเธอมาก่อน แต่พอเห็นรูปโปรไฟล์ปุ๊บ คุณวิทย์ก็รู้สึกชอบใจอย่างบอกไม่ถูก ตอนนั้นเขายังไม่กล้าส่งคำขอเป็นเพื่อนไปนะ ตัวเขาก็เลยทำได้เพียงแค่เข้าไปส่องโปรไฟล์ของเธอเท่านั้น ดีหน่อยที่ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเอาไว้ คุณวิทย์จึงสามารถเห็นทั้งโพสต์ เห็นทั้งรูปต่างๆของเธอได้ เขาแอบติดตามดูความเคลื่อนไหวของผู้หญิงคนนี้อยู่นานหลายเดือน จนในที่สุดมือมันก็ลั่นกดเพิ่มเพื่อนไปซะอย่างนั้น โดยหลังจากที่คุณวิทย์ส่งคำขอเพิ่มเพื่อนไปได้ไม่นาน ผู้หญิงคนนี้เขาก็กดรับนะ ตัวเขาดีใจมาก แต่ก็ยังไม่กล้าทักไปก่อน จนกระทั่งวันหนึ่งเขาตัดสินใจส่งข้อความไปหาเธอ และไม่นานหลังจากนั้น ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ตอบกลับมา ทั้งสองคนเขาเริ่มต้นคุยกันแบบทั่วไปนะครับ ถามไถ่เรื่องชีวิตประจำวัน งานอดิเรก แล้วก็สิ่งที่ต่างคนต่างสนใจ พอความสัมพันธ์มันเริ่มพัฒนา คุณวิทย์ก็รู้ว่าเธอชื่อว่าคุณเมย์ ขอเรียกว่าพี่เมย์แล้วกันนะ เพราะว่าเธอคนนี้อายุมากกว่าคุณวิทย์หกปี เรื่องอายุเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ข้ามไปได้เลย คุณวิทย์เขารู้สึกว่าพี่เมย์คุยด้วยแล้วสบายใจมากๆ ตัวเขาเป็นตัวของตัวเองเต็มที่โดยที่ไม่ต้องพยายามปรับเปลี่ยนอะไรเลย ยิ่งคุยก็ยิ่งรู้สึกถูกคอ อยากจะคุยกับพี่เมย์ไปเรื่อยๆ อยากจะคุยกันทุกๆวัน แล้วก็ได้คุยแบบนั้นจริงๆ จนเวลามันผ่านไปเกือบสี่เดือนเต็ม คุณวิทย์เองก็ยังไม่เคยเจอตัวจริงพี่เมย์เลยสักครั้ง มากสุดก็ทำได้เพียงแค่วิดีโอคอลหากัน และถึงแม้จะไม่เคยเจอกันนะ แต่คุณวิทย์ก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเขาได้รู้จักพี่เมย์มากขึ้นในทุกๆวัน จนกระทั่งตัวเขารู้สึกว่าเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่ตัวเขาเองตามหามาโดยตลอด ตลอดเวลาที่คุยกันมาครับ คุณวิทย์เองก็ลองชวนพี่เมย์ออกมาเจอกันหลายครั้งนะ แต่ส่วนมากแล้วเธอมักจะปฏิเสธอยู่เสมอเลย บางครั้งพี่เขาก็บอกว่ายุ่ง บางครั้งก็บอกว่ายังไม่พร้อม ซึ่งตัวคุณวิทย์เองก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรนะครับ เขาคิดว่าเดี๋ยวถึงเวลาเหมาะสมพี่เขาก็คงต้องการจะเจอกันเองแหละ จนเวลาผ่านไปเกือบปี ทั้งสองคนคุยกันแทบทุกวันเลย จนกระทั่งคุณวิทย์เริ่มสนิทกับพี่เมย์มากขึ้นเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งตัวเขาก็ตัดสินใจชวนพี่เมย์ออกมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนั้นพี่เมย์เขาเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนที่พี่เขาจะตอบตกลง ในตอนที่เจอกันทั้งสองคนก็นั่งคุยกันจริงๆจังๆเป็นครั้งแรกนะครับ คุณวิทย์เขารู้สึกว่าพี่เมย์เป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็นิสัยน่ารักมากเลย เข้ากับตัวเขาได้ดีมาก ทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติหมด คุยแล้วรู้สึกสบายใจ โดยที่หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไป ทั้งสองคนเขาก็ได้คบกันจริงๆ โดยที่หลังจากคบกัน ชีวิตของคุณวิทย์ก็เริ่มเจอเข้ากับเรื่องราวแปลกๆ เขาจำได้ดีครับว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่ง เหมือนกับว่าชีวิตเขาถูกอะไรบางอย่างกำลังรังควานอยู่ แต่ไม่รู้นะว่ามันเป็นความรู้สึกของเขาคนเดียวหรือเปล่า มันมีวันหนึ่งครับคุณผู้ฟัง ในวันที่คุณวิทย์ไปนอนที่คอนโดของพี่เมย์ ในตอนนั้นพี่เมย์กำลังอาบน้ำอยู่ ส่วนคุณวิทย์เองกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่โซฟา แต่แล้วจู่ๆมันดันมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่หน้าห้อง ซึ่งตัวคุณวิทย์เองเขาก็แปลกใจนะ เพราะว่าเวลาในตอนนั้นมันดึกมากแล้ว ใครจะมาหาพี่เมย์เวลานี้กัน เขาเดินมุ่งตรงไปที่ประตูห้อง แล้วก็เปิดประตูห้องทันที โดยไอ้สิ่งที่อยู่หลังประตูห้องมันคือผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เขาตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ จากสายตาแล้วความสูงเธอน่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบ เธอยืนอยู่ที่หน้าประตูห้องด้วยสีหน้านิ่งๆ แววตาของเธอดูโกรธเคืองยังบอกไม่ถูก ในตอนนั้นคุณวิทย์เองที่เห็นเธอก็งงมากเลยนะ ตัวเขาก็เลยถามเธอไปว่ามาหาใครครับ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ตอบ เขาจ้องหน้าคุณวิทย์ก่อนที่สักพักหนึ่งเขาจะหมุนตัวแล้วก็เดินตรงกลับไปที่ลิฟต์ แล้วก็หายเข้าลิฟต์ไปเลย โดยที่เธอไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ ไอ้สิ่งที่น่าขนลุกคืออะไรรู้ไหมครับ คือไอ้ทางเดินของคอนโดเนี่ยมันจะมีไฟจากด้านบนส่องลงมาด้านล่าง ซึ่งปกติแล้วคนทั่วไปเวลาเดินมันจะมีเงาสะท้อนลงมาที่พื้นใช่ไหม แต่ว่าไอ้ตอนที่คุณวิทย์มองผู้หญิงคนนั้น เขาเห็นเธอเดินไป แต่ว่าดันไม่เห็นเงาสะท้อนของเธออยู่ที่พื้นเลย โดยในระหว่างที่ตัวเขาเองกำลังยืนงงอยู่แบบนั้น มันประจวบเหมาะกับว่าพี่เมย์ออกมาจากห้องน้ำพอดี คุณวิทย์เขาก็เลยเล่าเรื่องนี้ขำๆให้พี่เมย์ฟัง ว่ามันมีผู้หญิงที่ไหนมาเคาะประตูห้องไม่รู้ พอเขาเปิดประตูห้องออกไปดู แต่เธอคนนั้นดันกลับไม่พูดอะไร คุณวิทย์ในตอนนั้นเขาคิดว่าน่าจะเป็นคนสติไม่ดีนะครับ ตัวเขาก็เลยเตือนพี่เมย์ไป ว่าถ้าอยู่คนเดียวอย่าลืมล็อกประตูห้องนะ ก่อนที่ตัวเขาจะปิดประตูห้อง แล้วก็มานั่งเล่นเกมที่โซฟาต่อ ซึ่งไอ้เรื่องแปลกมันก็ยังไม่ได้จบในวันนั้นวันเดียวนะครับ เพราะว่าในคืนวันเดียวกันนั้นนั่นแหละ ในตอนที่เขานอนหลับอยู่บนเตียง เขาดันรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรมากวนอยู่ตลอดเวลา บางจังหวะมันเหมือนมีคนมากระตุกแขนมากระตุกขา พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วมองไปรอบเตียงดันกลับไม่เจออะไรเลย ซึ่งพอคุณวิทย์เขาพยายามข่มตานอนหลับต่อ ไม่นานนักมันก็มีเหมือนใครมากระตุกขาอีก เป็นแบบนี้แทบทั้งคืนครับ ทั้งๆที่ตัวเขาเองไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน จนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่เมย์เขาต้องไปทำงานต่างจังหวัดประมาณอาทิตย์หนึ่ง ทั้งสองคนเขาไม่ได้เจอกันเลยนะ แต่ว่าตัวคุณวิทย์เองก็โทรคุยกับพี่เมย์ทุกวันเหมือนเดิม ซึ่งมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เพราะว่าทุกครั้งที่คุณวิทย์โทรหาพี่เมย์ ตัวเขามักจะได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดแทรกเข้ามาในสายตลอดเวลา ในตอนแรกเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก คิดว่าน่าจะเป็นเสียงจากด้านนอกหรือเปล่า หรือว่าเป็นเสียงจากโทรทัศน์หรือเปล่า หรือว่าเสียงจากคนแถวๆนั้น แต่พอเขาตั้งใจฟังดีๆ บางครั้งเสียงที่ว่านี้มันชัดเจนเกินไป มันคล้ายกับเสียงกระซิบอะครับ กระซิบที่ข้างหูพี่เมย์อะไรทำนองนั้น และมันก็เป็นเสียงเรียกชื่อพี่เมย์ด้วย ซึ่งคุณวิทย์ที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามพี่เมย์ไปตรงๆ ถามพี่เขาไปว่าตอนนี้อยู่กับใครหรือเปล่า แต่พี่เมย์เขาก็บอกว่าเขาอยู่คนเดียว ไม่ได้อยู่กับใครทั้งนั้น เพราะว่าเขามาทำงาน พูดจบพี่เขาก็เปิดวิดีโอคอลให้ดูเลยด้วย แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่าเสียงที่ได้ยินมันหายไปแล้ว ซึ่งพอนานวันเข้าไอ้เรื่องที่มันหาคำตอบไม่ได้มันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวคุณวิทย์เองเขาเริ่มกลัว เพราะว่าเหตุการณ์แปลกๆมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเขาเองคนเดียวอีกต่อไป ในวันหนึ่งเขาจำได้ดี วันนั้นมันเป็นวันหยุดครับ เขานอนหลับอยู่ที่บ้านตัวเองตามปกติ แต่เช้าวันนั้นแม่ของคุณวิทย์ดันกลับมาปลุกที่ห้องนอนด้วยสีหน้าหงุดหงิด แม่เขาบอกว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาคุณวิทย์ที่หน้าบ้าน ผู้หญิงคนนั้นเขาถามกับแม่ว่าวิทย์อยู่ที่นี่ใช่ไหม ในตอนนั้นแม่เขาก็แปลกใจนะ เพราะว่าแม่เขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลย เขาจึงถามกลับไปว่าเธอคือใคร แล้วก็มาหาคุณวิทย์ด้วยเรื่องอะไร แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาดันไม่ตอบแม่คุณวิทย์ เธอเพียงมองหน้าแม่ด้วยสายตานิ่งๆ ก่อนที่เธอจะกลับหลังหัน แล้วก็เดินหายไปทางหน้าปากซอยโดยที่ไม่ได้พูดอะไรอีก ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับมันทำให้แม่คุณวิทย์โกรธคุณวิทย์มากๆ เพราะว่าแม่คุณวิทย์เขาคิดว่าคุณวิทย์แอบคบใครอีกหรือเปล่า เหมือนกับว่าคบซ้อนพี่เมย์อะไรทำนองนั้น ตรงนี้ผมหมายเหตุนิดนึงนะ เรื่องราวมันดำเนินมาถึงตรงจุดนี้พี่เมย์นี่คือมาบ้านคุณวิทย์หลายรอบแล้วนะครับ คุณวิทย์พามาแนะนำตัวกับที่บ้านแล้ว แล้วทางบ้านคุณวิทย์ก็ชอบพี่เมย์มากๆด้วย แม่เขาก็เลยเข้าข้างพี่เมย์ไง ซึ่งในตอนนั้นคุณวิทย์เองก็พยายามอธิบายนะว่าตัวเขาเองไม่ได้มีคนอื่นนอกจากพี่เมย์เลย แล้วเขาก็ถามแม่ไปด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง โดยหลังจากที่คุณวิทย์ได้ฟังลักษณะของผู้หญิงคนนั้นจากแม่ ตัวเขาก็ขนลุกซู่เลย เพราะว่าแม่เขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ผมยาวจนถึงกลางหลัง หน้าดุคิ้วเข้ม แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเป็นคนอารมณ์ไม่ดีตลอดเวลา ผู้หญิงคนนั้นครับคุณผู้ฟัง เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่คุณวิทย์เคยเห็นในตอนที่ไปค้างที่คอนโดพี่เมย์ไม่มีผิด และในวันนั้นคุณวิทย์เองก็ปฏิเสธกับแม่ไปนะว่าตัวเขาเองไม่ได้รู้จักผู้หญิงคนนี้จริงๆ ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวแปลกๆมันเกิดขึ้นหลายครั้ง ตัวคุณวิทย์เองก็เริ่มมั่นใจแล้ว ว่าผู้หญิงคนนั้นต้องมีความเกี่ยวข้องกับพี่เมย์แน่ๆตัวเขาเองพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจอยู่พักหนึ่ง แต่ยิ่งพอเวลาผ่านไปสิ่งที่เจอมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้น จนกระทั่งคุณวิทย์เขาตัดสินใจถามพี่เมย์ตรงๆก่อนที่พี่เมย์เขาจะชะงักไป แล้วก็ยืนยันว่าพี่เมย์รู้จักผู้หญิงคนนั้นจริงๆ พี่เมย์เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนที่เขาจะมาคบกับคุณวิทย์ ตัวเธอเองเคยมีแฟนเก่าคนหนึ่งที่รักกันมากแฟนคนนี้เธอชื่อว่าคุณอุ้มครับ ใช่ครับคุณผู้ฟังคุณอุ้มเธอเป็นผู้หญิงนะ ซึ่งส่วนตัวแล้วคุณวิทย์เขาบอกผมว่าตัวเขาไม่ได้ติดเรื่องเพศอะไรหรอกนะเพราะว่าถ้าคนมันใช่ยังไงก็คือใช่ เท่าที่รู้นะครับก็คือพี่เมย์กับคุณอุ้มเนี่ยคบกันมานานหลายปีแต่โชคร้ายที่คุณอุ้มเธอเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อน ซึ่งพอพูดจบพี่เมย์ก็ค้นรูปคุณอุ้มให้กับคุณวิทย์ดู และมันก็ใช่เลย ผู้หญิงตัวเล็กผมยาวคิ้วเข้มหน้าดุดุ เธอคือคนเดียวกันกับที่คุณวิทย์เห็นมาเคาะประตูห้องที่หน้าคอนโด โดยหลังจากที่คุณอุ้มเสียไปพี่เมย์ก็ไม่เคยมีแฟนอีกเลยไม่ใช่เพราะไม่เปิดใจให้ใครนะแต่เพราะว่าทุกครั้งที่เริ่มความสัมพันธ์กับใครสุดท้ายมันก็จะมักจะจบลงด้วยเหตุผลเดิมๆ นั่นก็คือฝ่ายชายเขาจะบอกว่าพี่เมย์มีคนอื่น ซึ่งแรกๆพี่เมย์ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเพราะว่าตัวพี่เองเขาไม่เคยมีเลย เขาพยายามอธิบายให้คนที่คบอยู่ฟัง แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงสุดท้ายเธอก็มักจะถูกบอกเลิกอยู่เสมอ พี่เมย์เขาเล่าให้ฟังว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอคบอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณทีม มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ในคืนวันหนึ่งพี่เมย์เขาฝันถึงคุณอุ้มทั้งๆที่ไม่ได้ฝันถึงคุณอุ้มมาพักใหญ่แล้ว ในฝันเนี่ยคุณอุ้มเขามาหาพี่เมย์และเธอก็ไม่ได้พูดอะไรมากเหมือนกับว่าเธอมาบอกทำนองว่าคุณทีมเป็นคนไม่ดีให้เลิกกับเขาไป ในตอนนั้นพี่เมย์เธอยอมรับนะครับว่าเธอเองไม่ได้เชื่อเธอน่าจะฝันเพ้อเจ้อไปเองเพราะว่าณตอนนั้นคือคุณทีมเขาดีกับพี่เมย์มากๆเขาดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างแล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จำเป็นจะต้องเลิกกันเลย อีกทั้งไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นนี้มันยังเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานพี่เมย์เขาก็จับได้ว่าคุณทีมนอกใจ แต่ถึงจะรู้ความจริงแล้วพี่เมย์ดันกลับเลือกที่จะอยู่ต่ออีกเพราะว่าพี่เมย์เขาบอกว่าตัวเขาเองก็รักคุณทีมมากไม่ว่าใครจะเตือนหรือว่าพูดอะไรก็ไม่สามารถทำให้พี่เมย์เปลี่ยนใจได้เลย และเพราะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละครับฝ่ายชายก็เลยดูลอยตัวไปเลยเขาไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนหรือว่ารู้สึกสนใจความรู้สึกของพี่เมย์เลยแม้แต่นิดเดียวแถมพอเรื่องถูกจับได้ท่าทีของคุณทีมก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากที่เคยใส่ใจพี่เมย์คราวนี้กลายเป็นเย็นชาแล้วก็ห่างเหินแต่ถึงอย่างนั้นนะพี่เมย์เธอก็ยังทนยังยอมรับได้ทุกอย่าง ในช่วงแรกที่คบกันเนี่ยพี่เมย์ก็ย้ายไปอยู่บ้านของคุณทีมนะครับ แต่ว่าหลังจากที่จับได้ว่าตัวเขามีผู้หญิงคนอื่น คุณทีมดันกลับเป็นฝ่ายขอให้พี่เมย์ย้ายกลับมาอยู่คอนโดตัวเองแทน ซึ่งพี่เมย์ก็ยอมย้ายออกมาอยู่ที่เดิมของตัวเอง แต่แล้ววันหนึ่งพี่เมย์เขาดันรู้สึกคิดถึงคุณทีมมากๆเขาก็เลยโทรไปหาคุณทีม เวลาในตอนนั้นมันเกือบเที่ยงคืนแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่ว่าพี่เมย์จะโทรไปยังไงคุณทีมเขาก็ไม่ค่อยจะรับสายโทรศัพท์เลย แต่ว่าวันนั้นมันแปลกเพราะว่าพอพี่เมย์โทรปุ๊บคุณทีมก็กดรับปั๊บทันที ที่แปลกไปมากกว่านั้นก็คือพอคุณทีมรับสายตัวเขาก็ร้องไห้ออกมาเสียงดังแล้วก็เอาแต่พูดวนไปวนมาว่าขอโทษขอโทษแล้วก็บอกเลิกพี่เมย์เฉยเลย ในตอนนั้นพี่เมย์เขาพยายามถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มันเหมือนกับว่าคุณทีมจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องพูดแต่คำเดิมๆว่าขอโทษขอโทษแล้วก็บอกเลิกท้ายที่สุดทั้งคู่ก็ต้องเลิกกัน เวลาผ่านไปหลังจากนั้นประมาณสองหรือไม่ก็สามเดือนเนี่ยแหละพี่เมย์เองก็ไม่ได้ติดต่อกับคุณทีมอีกเลยนะครับจนกระทั่งพี่เขามารู้ข่าวผ่านครอบครัวของคุณทีมว่าคุณทีมถูกจับในคดียาเสพติดและตัวเขาก็ถูกจับไปพร้อมกับแฟนใหม่ของเขาด้วยนั่นก็คือผู้หญิงคนเดียวกันกับที่คุณเมย์จับได้ว่าเขานอกใจนั่นแหละ พี่เมย์เขาตกใจนะแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่ามันอาจจะเป็นโชคดีในโชคร้าย ถ้าวันนั้นเธอไม่ได้เลิกกับคุณทีมบางทีคุณเมย์เองอาจจะเป็นคนที่ติดร่างแหไปด้วยก็ได้ ในตอนนั้นคดียังสามารถยื่นประกันตัวได้นะครับแล้วก็ทางครอบครัวของคุณทีมค่อนข้างจะมีฐานะพอสมควร เพียงแต่ว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาเดินเอกสารได้ค่อนข้างลำบากมีคุณเมย์เนี่ยแหละที่ทางครอบครัวของคุณทีมรู้ ครอบครัวของคุณทีมก็เลยขอให้คุณเมย์ช่วยเป็นธุระจัดการเรื่องนี้ให้แทนหน่อยจนกว่าครอบครัวเขาจะมาจากต่างจังหวัดได้ พี่เมย์เขาลังเลอยู่พักหนึ่งกับคำขอนี้แต่ท้ายที่สุดเขาก็ตัดสินใจไปจัดการให้นะไอ้วันที่ไปยื่นเรื่องและดำเนินขั้นตอนต่างๆพี่เมย์เขาก็เจอคุณทีมนะครับทั้งคู่ได้มีโอกาสคุยกันแล้วคุณทีมก็เล่าให้ฟังว่าในวันที่พี่เมย์โทรมาหาแล้วก็เขาบอกเลิกนั้นมันเกิดอะไรขึ้น คุณทีมเขาบอกว่าหลังจากที่เลิกกับคุณเมย์ไปตัวเขาก็คบกับผู้หญิงคนอื่นๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะถูกใจพอเริ่มสนิทกันมากขึ้นเขาก็ตัดสินใจพาผู้หญิงคนนี้มาที่ห้อง กระทั่งในคืนหนึ่งในขณะที่คุณทีมกำลังนอนหลับอยู่ ผู้หญิงคนที่ว่านี้ก็นอนอยู่ข้างกันนะแต่จู่ๆเธอก็ลุกพรวดขึ้นมานั่งบนเตียงแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยคุณทีมก็เลยถามไปว่าเป็นอะไร แต่แทนที่ผู้หญิงคนนั้นเธอจะตอบเธอคนนั้นดันกลับหัวเราะในลำคอเบาๆ แล้วสักพักหนึ่งจากเสียงหัวเราะมันก็ดันกลับกลายเป็นเสียงร้องไห้ร้องไปหัวเราะไปสลับกันไปสลับกันมาอยู่แบบนั้นก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นเขาจะพูดขึ้นมาประโยคนึง เธอพูด ว่าไปเลิกกับเมย์ ซึ่งเสียงที่เธอพูดออกมาเนี่ยมันเป็นเสียงของใครก็ไม่รู้ครับในตอนนั้นคุณทีมเองเขางงไปหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงพูดชื่อคุณเมย์ขึ้นมาก็ไม่รู้ทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้รู้จักกับคุณเมย์ด้วย พอเขางงแบบนั้นคุณทีมก็เลยดึงแขนของผู้หญิงคนนั้นให้หันมาคุยแต่พอเธอคนนั้นหันหน้ามาใบหน้าของเธอดันกลับไม่ใช่หน้าเดิมของเธอเฉยเลยมันกลายเป็นใบหน้าของใครก็ไม่รู้ที่คุณทีมไม่รู้จัก ซึ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือใบหน้าฝั่งซ้ายของผู้หญิงคนนั้นแหว่งหายไปแถบใหญ่ ตาของเธอเหลืออยู่ข้างเดียวแล้วก็จ้องมองคุณทีมมาแบบโกรธมากๆก่อนที่เธอจะตะคอกเสียงดังใส่คุณทีม ว่ากูบอกให้มึงไปเลิกกับเมย์ ในจังหวะนั้นครับอยู่ๆมือถือของคุณทีมก็ดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน แล้วมันก็ปรากฏว่าคนที่โทรมาก็คือคุณเมย์เนี่ยแหละ คุณทีมเขารีบรับสายทันทีแล้วก็รีบบอกเลิกคุณเมย์ไป ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ยังกลัวจนขาสั่น โดยหลังจากที่คุณวิทย์เขาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากพี่เมย์ตัวเขาก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าแฟนเก่าของพี่เมย์ที่เสียไปแล้วเธอน่าจะยังคงรักและก็เป็นห่วงพี่เมย์มากๆถึงขนาดที่พยายามไล่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตพี่เมย์ออกไป โดยเฉพาะคนที่เข้ามาในชีวิตพี่เมย์ด้วยเจตนาไม่ดี ซึ่งในเหตุการณ์ของคุณทีมครับมันก็ทำให้พี่เมย์เริ่มปิดกั้นตัวเองไม่กล้าเปิดใจให้ใครอีกเลย จนกระทั่งมาเจอคุณวิทย์เนี่ยแหละพี่เมย์ก็เลยตัดสินใจคุยกับคุณวิทย์ ซึ่งส่วนตัวแล้วคุณวิทย์เขาก็อดคิดไม่ได้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในวันนั้นบางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนเก่าของพี่เมย์ยังคงห่วงพี่เมย์ละมั้งและเขาก็คงน่าจะต้องการปกป้องคนที่เขารัก เขาอาจจะกลัวว่าคุณวิทย์จะคิดไม่ดีกับพี่เมย์ หรืออาจจะแค่อยากแน่ใจว่าคุณวิทย์ไม่ได้เป็นเหมือนกับคนอื่นๆที่ผ่านมา หลังจากนั้นครับพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆกระทั่งคุณวิทย์ได้คบกับพี่เมย์มาได้ประมาณสองปีในช่วงนั้นตัวเขาเองกับคนรอบข้างก็ยังรู้สึกถึงแฟนเก่าของพี่เมย์ได้นะ รู้สึกได้เป็นระยะระยะ แต่ก็ไม่ได้มาให้เห็นชัดเจนแบบตอนแรกแล้ว จนกระทั่งคืนหนึ่งคุณวิทย์เขานอนฝัน ในความฝันเขาเห็นผู้หญิงคนที่ว่านี้ยืนอยู่ตรงหน้าคุณวิทย์เลยเธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กหน้าดุคิ้วเข้ม พอเห็นปุ๊บคุณวิทย์เขาก็จำได้ทันที ว่าเธอคนนี้น่าจะชื่อพี่อุ้มแฟนเก่าของพี่เมย์เนี่ยแหละ เธอมองมาทางคุณวิทย์นิ่งๆก่อนที่เธอจะพูดกับคุณวิทย์ว่าถ้าคิดไม่ดีกับเมย์เดี๋ยวเธอจะกลับมาอีก ในตอนนั้นถึงแม้ว่าคุณวิทย์เขาจะหวั่นๆแต่ถึงอย่างนั้นตัวเขาก็มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองนะครับเขาไม่ได้คิดไม่ดีกับพี่เมย์เลย และจากเหตุการณ์นี้นะคุณผู้ฟัง เวลามันก็ผ่านมาต่อเนื่องอีกเจ็ดปีณปัจจุบันคุณวิทย์กับพี่เมย์ก็ยังคบกันอยู่ และทั้งคู่ก็ฝ่าฟันเรื่องอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกัน โดยที่คุณวิทย์เองก็ไม่เคยฝันถึงเรื่องราวร้ายๆ และก็ไม่เคยสัมผัสถึงแฟนเก่าพี่เมย์ได้อีกเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องราวนี้ของคุณวิทย์ ตอนที่ผมอ่านเรื่องของพี่เมย์เนี่ยเออพี่เมย์นี่ก็เหมือนมีบอดี้การ์ดเหมือนกันเนาะมีสแตนนะคุณผู้ฟัง เหมือนกับว่ามีบอดี้การ์ดที่มองไม่เห็นอะไรทำนองนั้น แบบนี้มันอาจจะดูโรแมนติกนะ แต่ถ้าถามจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการยึดติดมากกว่าครับ คนที่ทุกข์ที่สุดน่าจะคือวิญญาณของคุณอุ้ม ไม่ว่าพี่เมย์เขาจะทำอะไร คุณอุ้มก็ปกป้องไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ เราเชื่อในคำของพระพุทธเจ้านะที่ท่านพูดว่าคนเราเนี่ยมีกรรมเป็นกรรมของตัว พี่อุ้มก็มีกรรมเป็นของพี่อุ้ม พี่เมย์ก็มีกรรมเป็นของพี่เมย์เอง ซึ่งไอการที่พี่อุ้มทำแบบนี้คอยอยู่คอยยึดติดคอยคุ้มครองพี่เมย์ ตรงจุดนี้ก็อาจจะเป็นกรรมของพี่อุ้มเช่นกัน แทนที่การเสียชีวิตของเธอเนี่ยเธอจะได้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ไปตามผลบุญผลบาปที่ตัวเธอได้ทำเอาไว้ แต่เปล่าเลย ดันกลับมายึดติดกับแฟนเก่า คอยดูแลแฟนเก่าเหมือนครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ น่าเห็นใจนะครับคุณผู้ฟัง หรือไม่แน่นะ เขาอาจจะอยู่จนพี่เมย์เขาหมดอายุไขเลยมั้ง เขาถึงไปที่ชอบที่ชอบได้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็เถอะ แทนที่จะได้ไปสู่สุคติตั้งนานแล้ว ยังจะต้องมายึดติดกับเรื่องอะไรพวกนี้ แบบนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเสียผลประโยชน์นะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณวิทย์ ตัวคุณเองคิดว่าการที่ดวงวิญญาณของพี่อุ้มเขายึดติดแบบนั้น มันทำให้ตัวเขาเองไม่ได้ไปผุดไปเกิดจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ